มึงแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำต้มปลาดุกไอ้โม
หมอมันใหญ่สิ
หากะใส่หากะ
จะเก็บเอาได้ปลา
เอามาเลยเก็บได้ใส่
หนทาง
บนทางใส่
หนทาง
อ๋อคือว่าเพิ่นบ่ตกปลามาได้ใส่เลย
หนทางเป็นตลาด
ต่างเป็นเนาะไปหลักปลาเขาบ่จัก
เนาะเป็นตลาด
บ่แม่นบ่ไปหลักตลาด
อยู่หนทาง
<laughs> หลักปลาตลาดนัดเขาเบิดเอาอีกบ่น้ำ โอ้อยากกินน้ำแท้นี่ พอแล้วล่ะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะอยู่ที่เนโมพี่น้องเอ้ยโดยมาหาเอ้ยเพิ่นคือเก่ามื้อนี้ได้ยินว่าเพิ่นสิต้มสลีขายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะจะสิไปหล่ออยู่ไสโดยน้องอาตี้ก็เลยเข้ามาหาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้เพิ่นก็พาลูกไปขายเบิดมื้อพี่น้องขายข้าวปุ้นเนาะ มื้อนี้ยังบ่ฮู้ น้องอาตี้ซื้ออันแนวกินมาฝากน้องมนเนาะที่ให้แม่เพิ่นป้อนพี่น้องจะกินหรือบ่ดอก มีชิ้นแห้งแล้วก็อันนี้เนาะ อิหยังว่าคั่วประมาณนี้แหละ อาจจะกินได้อยู่พี่น้องเด็กน้อยเนาะโดยว่าผ่านมาแล้วเพิ่นสิลงตลาดนัดยามเช้าเนาะทางพลสิมพี่น้องบ่คือบ้านน้องอาตีบ่มีหม้องขายหยังหั้นนะ อันนี้มันสิมีทางเข้ามาแล้วสิมีร้านแบบของกินสุกของกินดิบสิมีเบิดเลย โดยน้องอาตีก็เลยแวะซื้อแล้วก็เข้ามาหาไอ้โมมา <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวก็เข้าไปหาไอ้โมนำกันเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ โดยพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศก็ได้ตรงทางเขาเพิ่นก็กว้างพี่น้องเอ้ยมากออกใหม่เนาะ <laughs> เพราะว่าเวลาเพิ่นอันนั้นมาส่งนั่นส่งนี่เนี่ยมันสิบ่มีทางเขา เพิ่นได้ก็เอ้ยเอาไอ้โมเพิ่นเอาลงแต่ว่านนี่พี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยขึ้นดินหลายเนาะ <laughs> ว้าหลายคนแท้อันนี้เอาสบายดีเด้อ
เจ้าสบายดี
เด้อ <laughs> มาหลินนำไอ้โมบ่
มารีนน้ำน้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์ <laughs> น้องน้ำมนต์คือดีใจแท้เอาสบายดีล่ะ
สบายดี
เอาสบายดีน้องมนต์คือหมื่นแท้ มนเอ้ยมน กินบ่กินบ่นี่ กินบ่ เอ้ยแนมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วกะเอาสบายดีอะโม
สบายดี
เลยเขาต้มอีหยังนะเป็นตาย่านแท้
ป้า
<laughs> จะต้มปลายังเกาะ
ปลาดุก
ปลาเการ้อย
<laughs> เป็นตาย่านแท้อันนี้ <laughs> มึงแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำต้มปลาดุกไอ้โม
หมอมันใหญ่สิ
หากะใส่บ่ หากะ
จะเก็บเอาได้ปลา
เอามาเลยเก็บได้ใส่
หนทาง
บนทางใส่
หนทาง
อ๋อคือว่าเพิ่นบ่ตกปลามาได้ใส่เลย
หนทางเป็นตลาด
ต่างเป็นเนาะไปหลักปลาเขาบ่จัก
เนาะเป็นตลาด
บ่แม่นบ่ไปหลักตลาด
อยู่หนทาง
<laughs> หลักปลาตลาดนัด <laughs> เห็นบ่เจ้าก็ย่างๆไปเลยก็นุ่งส่งอันธงใหญ่ๆเลยจับปลายัดเข้าธง
ที่ว่าเราเป็นโจร
<laughs> บางในหมอขวบแล้วนะ หมอหน่อยโพดพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวเนี่ยบ่อโม
ในตัวเดียวแล้วได้เก็บเอาเนาะ
เพิ่งเก็บปลาพี่น้องเอ้ยเนาะได้เก็บปลาว่ะ
ตกไง
ตัวใหญ่เติบแล้วนี่แจ่วกินแซ่บเซย สิแจ่วบ่ไอโมหรือว่าสิกินแบบนี้เลย
เดี๋ยว
เป็นหนังหมองเก่า <laughs> หมองแนวหนัง น้ำมันเนาะ กินบ่ ฮะ สะเอะอะไรทั้งนะ มื้อนี้คือว่าได้ยินว่าต้มสาลี่บ่ไอโม อ๋อได้หมอใหม่สลองหมอใหม่
มันสลีก็ซื้อบัวหลายซื้อ80,000
อ๋อเจ้าซื้อ80,000
เพราะว่ามีเงินแสนเดียวเลย
อ๋อได้มาได้ใช้เงินแสนเดียวนะ
ก็ซื้อมาสลีเอ้ยซื้อ ขายข้าวปุ้นวันแล้ว
อ๋อขายข้าวปุ้นได้100,000แล้วก็ซื้อ 80เนาะ20,000ก็ใส่น้ำมันรถพี่น้องโห
ได้ ซื้อโรงยางเลย
ซื้อธงยางใส่สาลี่เนาะ ดีแล้วสิไปเลาะขายเท่านี้บ่โมบ่ได้หลาย
เมื่อ คันบ่เสี่ยงเขามากกับไฟแล้ว
เลาะอันขาย
บ่พอสิเลาะดอก
ให้ไอ้เสียงและซอยซื้อซอยกันเท่านั้นเนาะไผมากับเจ้าเพิ่นซื้อซอยอยู่ดอก เลาะแถวนี้ พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันสลีหน่อยเดียว บ่เสี่ยงเมาหมด
<laughs> บอกให้ไอ้เสียงเมาซอยโลด <laughs> เลยอยากว่ามนมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเลยซื้ออันน้ำหวานพี่น้องมีอันนี้ให้แม่เพิ่นได้กินเนาะน้องมนกินบ่ได้อันนี้จะเป็นอั่วเพิ่นกินอยู่บ่ไอ้โม กินอ้าวเมียนป้อนเพิ่นเนาะ มนก็เห็นหลายอย่างเลยพี่น้องกินบ่ ชิ้นแห้งกินได้อยู่ติ เป็นหยัง <laughs> กรีดเลย เสียงห้องกากาก เบิ่งพี่น้องให้น้องมาตอนเช้า ลองเอาน้ำให้เพิ่นกินก่อน เดี๋ยวเพิ่นหิวน้ำ กินปะ เบิ่งเอามือออกก่อนแล้ว เอามือออกก่อนแล้วสิกินน้ำกะ กินชิ้นแห้งก่อนวะเออ ค่อยๆเด้อ แซ่บบ่ <laughs> กินน้ำคักแท้อัน แม่เพิ่นให้กินชิ้นแห้งก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเล็บดำดำโมเอ้ยโมว่ะ <laughs> น้องมนเพิ่นเล็บยาวแล้วพี่น้องเอ้ยโหดำอันนี้บ่เอาเล็บเขาเบิดเอาอีกบ่น้ำ โอ้อยากกินน้ำแท้อันนี้ พอแล้วล่ะ เพียง <laughs> ไปอาหารเช้าพี่น้องเนาะได้ปลาดุก ดีโตจะได้เก็บมื้อใดโม
มื้อนี้แล้ว
ได้อันตอนว่างไปซื้อสลีเนี่ยบ่ สุดยอดเลย
ไปเก็บตอนข้าไป
ได้เก็บปลาอีกพี่น้องเนาะ
เสือรถเหล็กปากแกงมื้อนี้วันศุกร์
เลขออกบ่ไอ้โม ซื้อเลขปลาแกงเด้อพี่น้องเนาะไผมักลิ้นเลข <laughs> เจ้าได้สามักลิ้นบ่ บ่มีแต่ซื้อเลยบ่จ๊ะ <laughs> เคยซื้ออยู่บ่เลย
ไปซื้อแต่มันบ่ถึก
อืม บ่ต้องซื้อดอกเงินบ่หลายซื้อบ่ถึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อก็บ่ได้หลายดอก2,000 กีบ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้นี่ปองหนึ่งเท่าใดเลขเพิ่นขาย
กล่องละพัน
ปองละ1,000 กีบเออเพิ่นได้เก็บปลาพี่น้อยเนาะอาจจะเลขปลาแบบเอ้ยโมเว้าแล้วนี่ใครแปลได้นี่ซื้อรถ <laughs> น้ำมนต์เนาะ
เขาบอกบ่ได้แล้วเสือมันออก
เนาะ โอ้ลมแท้พี่น้องมื้อนี้ เลย <laughs> เสือกฟาง มีอ้ายมาหลินนำ ม่วนแล้วน้ำมนต์เนาะบ่เหงาแล้วบัดนี้ จะ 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 <laughs> ไอ้โมจะไปจักโมงไปซื้อสลีขึ้นมาไวใช่มื้อนี้
ไปแต่5 โมง
อ๋อให้ไปหาโมงเช้า โอ้ตื่น
ขนาดไป5 โมงยังบ่ทันเขา
แบบเขาเจ้าซื้อเบิดก่อนบ่
เขาซื้อเป็นสอบดี
เจ้าพัดซื้อหน่อยเนาะ มี
ในใจก็อยากได้เป็นสอบแล้วแต่ว่ามีเงินหน่อยเดียว
แบบมีเงินบ่พอหั้นน่ะเนาะเป้าหนึ่งเท่าใดอะโม
สอบหนึ่ง200,000 200,000
เออสอบหนึ่ง200,000พี่น้องเพิ่นอยากซื้อมาขายแต่ว่าเงินบ่พอ อืม ได้ส่ำนี้ก็ขายไปก่อนจั่งใด อันเจ้าเฮ็ดซองผัก10,000แล้ววะ ไปตั้งแต่5 โมงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะน้องมนต์ก็ส่ำสิหนาวน้องมนต์เนาะหนาวบ่หรือร้อน <laughs> ตลาดไกลซ้ำตลาดใหญ่ อันนี้จะ
ก็สิหลอกกับย้านบ่พอขาย
เฮาไปลองไปเลาะเบิ่งนี่เดี๋ยวบ่เคยขายแถวนี้นี่เพิ่นซื้อซอยอยู่ดอกเฮาว่า เฮือนคนหลายอยู่ ฮอดอยู่บ่ไอ้โมประมาณ20ถุงได้บ่ บ่ฮอดจักเนาะ หม้อก็บ่ใหญ่ปานใด ได้หม้อต้มสาลีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แต่เก่ายังว่าบ่มีหม้อต้มนำเอื้อยฝนเพิ่นคือเก่า โอ้วันนี้คือลมแท้ <laughs> ลมกับหัวออกเนี่ย <laughs> เป็นหยังม่วน ดีใจบ่
เป็นดีใจไปเก็บปลาเด้
ดีใจได้เก็บปลา <laughs> แม่พาเก็บปลา
แนมไปแต่ไกลดินเดียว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 ห่วย ขวามทางไปเก็บเอาเลย
<laughs> เอาเจ้าบ่อยากมันปักมือบ่ไอ้โม
อย่างนั้นแหละกำข้างแหน
จะจับ กำคอมันแล้วเนาะ ได้เก็บปลาปลาดุกพี่น้องเอ้ยเนาะได้เก็บปลาคอในแห้งเลขออกคัก
กับปลาคอ
ปลาคอติว่าจะว่าปลาดุกบ่แม่นบ่
บ่ผิด
บ่ผิดโอ้ ได้เก็บปลาคอคักแน่พี่น้อยเนาะต้มมึงเนี่ยอ๋อ สิแจ่วเพิ่นว่า ใช้เพชรหลายๆหน่อยหนึ่งมันจังบ่อันนั้นบ่คาว ไปฝนเพิ่นมาอยู่พี่เพิ่นก็บ่มีไผเอาลูกให้พี่น้องบ่ได้ไปขายเครื่องเลยแล้วบัดนี้มีแต่เอาโมแล้วไป ไม่อันนี้ก็งามๆสีมันจะเลือกเองบ่ไอ้โม
บ่เชียงเลย
อ๋อบ่เสียเพิ่นเลือกให้ ไม้เซลล่าแม่นบ่ พาเซลล่าอันที่ว่าแอ้มพาเฮือนน่ะพี่น้องงามเลย สีออกสีทะเลบ่หรือสีหยังเพิ่นเอิ้น มันอยู่ในแดดมันต้องใส่สีนี่แหละมันจั่งบ่ตกสีไว <laughs> สิกินน้ำบ่ ถอให้เจ้าของ <laughs> บ่เย็นบ่ <laughs> โอ้ น้องมน ถ้าจะนำบกบ่ไอ้โมจังโป่งนะ
มันยังบ่เปื่อย
บ่มีบ่ข้าวหรือว่าน้องมนเพิ่นกินแล้ว
เด้อ
เออเห็นว่าอยากกินข้าวกินโลดแหละ นี่
เมื่อเช้า เมื่อกี้นี้กิน อันน่ะหมกไข่ปลาบูด ถิ่ม
จะซื้อเมื่อวานนี้บ่
บ่ ไปอันน่ะเอาน้ำอายเฮา
เอาน้ำไอหักมีไอหักอีกติ <laughs> เออแล้วเนาะมันนั่นนะมันโดนมันกระบุแล้ว
จนสม
ไข่ปลา มันจะอยู่หอยน้องมอนกินเดี๋ยวสิเจ็บท้องมาแล้วยากเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะบ่รู้จักความกินยา กินของบูดเลย อ้าวเช้านี้เจะนึ่งข้าวอยู่บ่นึ่งบ่
บ่ได้มา
บ่ได้มาข้าวเอามื้อนั้นจะหุงข้าวเนาะสองมื้อน่ะเนาะ พายแต่หุงข้าวพี่น้องมีข้าวเจ้าหุง เพิ่นมีหมู่หลิ้นนำ อ้ายมาหลิ้นนำ เอาแล้วมานอนที่บ่ ลุงอันนี้ เออ พอที่มีเพิ่นย่างมาหลิ้นนำไอ้โมพี่น้องเอ้ย เรือนใกล้ ไปเบิ่งสลีก่อน ว่าแล้วก็ได้ โอ้ <laughs> ปลาตัวเดียวยังเพิ่นได้เก็บปลาเพิ่นว่า เออหมองอันนี้กันเนาะไอ้หล่าบ่เห็นไหพี่น้องเอ้ยเนาะ ขังพอได้อาบน้ำสบายเนาะ เออต้มสลีพี่น้องเอ้ยโมเนาะสิเตรียมไปขายแล้วพี่น้องเพิ่นว่าสิไปเลาะ แถวนี้แหละเพิ่นว่าเนาะ โอ้ใส่เกลือได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นต้มสลีหั้นนะ ข้าวโพดเนาะ กำลังอันนั้นอันนี้ไผ่ลมหั้นนะ ลมตีก้นหม้อแล้วมันนานโพด เปลืองพื้นพี่น้องเนาะต้มสลีขายนี่ แบบว่าใส่พื้นมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะเด้เบิดไวไว เพิ่นก็ต้มพอได้ขาย อากาศก็ลมแห้งอันนี้มัน ลมพัดอันก้นหม้อนะโมเนาะ นานโพดหากะโพดนี่ กินบ่ข้าว กินบ่ ฮะ <laughs> บ่บ่ บ่
บัก
จกกินโลดมน จกข้าวฮู้จักจกข้าวกินเองเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อขับรถมื้อเช้านี่อยากหลับอยากหลับ
จะไปแต่เช้าโพด5 โมงครับมันไปสวยเขาบ่ทันเนาะเรือนเฮาก็ไกลแน่พี่น้องเอ้ย มีแต่คอยไปหั้นแหละ
อืมสุดยาก
ถือยาหยังขอหยังงวนฮะ <laughs> บ่ รู้จักความแหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็จกเอง อันเจ้าอยู่อันหม้องอันนั้นต้นกระทานแต่เก่าจะไปตลาดเองเจ้าจักโมงเสอะโม
เอ้ยชวนเราไป
อ๋อเออฝนเราไปเองเลย อันนี้เราบ่ได้ขายแล้วมีแต่ไปเองหั้นแหละ เพิ่นอ้อมรั้วบ่หรือหยังนะ ไปอันซื้อบักสลีแต่เช้าหลายพี่น้องเอ้ย
เออ เอ้ย
เป็นหยัง
กระจกตัวเอง
<laughs> ลมอีหลีมื้อนี้พี่น้องเนาะลมแท้ลมว่า โอ้ เบิ่งสลี เพิ่นต้มปลานะโพดคักๆเนาะคงสิบ่ได้ใช้อิหยังเลยนี่ ต้มแต่ปลาหั้นแหละ บ่มีแนวอันเอาแนวขังคงสิพดไวหั้นวะ บ่มีแนวขังมันพี่น้องมันอยู่กลางเดินเลย อิหยังน่ะโม <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่มน มนเอ้ยมนเบอร์ป้อนดูเอ้ยสิป้อนดูป้อนข้าวดู กินบ่ กินกับข้าวนี่เอ้า มัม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 เบิ่งยิกให้น้อยๆมาพอจะไปเสร็จตอนใหญ่เอ้ากินบัดนี้ อ้ำ อ้ำ เจ้าเองบ่ เดี๋ยวคือบ่กินใส่ข้าวมน หึ ลองกินใส่ข้าวดู เออบ่กิน กินบ่ โอ้เพิ่นบ่กินข้าวพี่น้องเอ้ยเด้ถิ่มเนาะ อ้าวกินแต่อาหารบ่จ้ะนะ แซ่บบ่ แซ่บบ่เออ เออถ้าแซ่บเลยมื้อเออมื้อหน้าซื้อมาฝากอีกเด้อ ชิ้นแห้งพี่น้องเนาะว่าได้ซื้อเป็นตอกเป็นหมัดน่ะบ่มีเพิ่นบ่ได้ขาย มีแต่เป็นอันนี้ แม่พี่น้องเอ้ยจับข้าวเป็นถุงหนึ่งโพดโพ มา กินข้าวใส่น้ำน่ะจังนั่นแน่เอ้ากินข้าวเด้อ เฮ้ยอยู่นี่ซ้ำบ่กิน บ่แซ่บบ่มนข้าวเนี่ย <laughs> อยากกินแต่แนวกินจกกินเองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กล้องเอื้อยบ่จับ บ่มีแนวเสร็จบ่เบิ่งเสร็จโมงให้ดู อยู่ดินน้ำอ้ายมาเสร็จโมงมาเปื้อนนี่ เสร็จนี่ อึบนี่ อยู่ผู้เดียวพี่น้องมีอ้ายเพิ่นลิ้นนำนี่ บ่ให้แหล้ว <laughs> บ่เห็นแม่แล้วก็ให้เนาะ เจ้าสิแจ่วปลาบ่หมอ <laughs> บ่เห็นก็ให้แล้วเว้ากี่เดียวบ่ให้ เพิ่นสิแจ่วปลาพี่น้องไอ้น้องเบิ่ง เนาะ ใส่เอาเพชร4หน่วย 3หน่วย แถวบ่จี้บ่ไอ้หมอ ผักเผ็ดนะ เปื่อยแล้วบ่จังค่ะวะ อันนี้มันจนออกเลย เกล็ดมันจนหลอกออกเลย <laughs> บ่เห็นแม่ก็ให้ ใช่ปะ
9 โมง
จักโมงเกาะ
9 โมง
บ่ว่าฮอด9
เช้า
โมงอะ
23 26
ติ เบิ่งในโทรศัพท์จ้ะนะ อันเอาเขาเบิ่งในสาย9 โมงเอาโมงเจ้าคือ9 โมงโมงเฮาบ่ได้ฮอดใด8:25 <laughs> โมงอยากกินข้าวแล้วนี่ตำแจ่วแล้ว <laughs> บ่ โมงเจ้าคือเป็นอันนี้โมงเฮาบ่เป็นแบบนั้น
คือว่าอยู่ในหู
อืม บ่เห็นเจ้าดับหน้ามันแหละ
เด้
อืม ก็แม่นหั้นแหละ วันหยังมื้อนี้วันหยังวะ
ในหู วันศุกร์
วันศุกร์ติ ในโทรศัพท์ก็มีอยู่พี่น้องอ๋อแม่นอีหลีไวเนาะ โอ้นั่งคนเดียวพี่น้องบ่เห็นแม่ก็ฮ้องก้าขึ้นมาโลด <laughs> ทำสิได้เนี่ยอ้อยไผ่แล้วโม ไม่เรือจะเอาคนเฮ็ดเฮือน สาลีเพิ่นก็ยังบ่นั่นว่าพี่น้องแต่ว่าสิซื้อนำอยู่ได้ค่ะ <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็แบบไปตลาดที่เพิ่นขายอยู่แต่บ่ได้ซื้อหั้นนะ ซองผัก10,000เนาะแม่นบ่เอ้ยโม อืม <laughs> ผักสาลีเอาอีหลีแหละบางทีตลาดน่ะเพิ่นผักใหญ่ๆนะเฮ็ดผัก10,000เลย ตั้งแต่เจ้าบ่ได้ขายเอ้ยฝนบ่ได้ขายก็บ่ได้กินเลย ว่าพ่อแจ่วแล้วปลาเจ้านะ <laughs> ฮะ เป็นหยัง <laughs> มนมน แนวแต่อายมน
คือลิงเนี่ย
<laughs> เอ้าอยู่ที่ชื่อ <laughs> ไปบอกใช้ลูกแบบนั้นโอ้
บ่ลิงหน่อยหั่นเด้
ลิงน้อย <laughs> เจ้าก็สั่งมาเนาะ
คือ อะไรเด้ เห็นลิงเท่าไรคิดเห็นหน้าแต่อีมุน
บ่แม่นเจ้าไปอั่นชวนลิงหลายบ่ตอนมาลูก
บ่
เคยไปอยู่บ่โม
เคยไปแต่ยังน้อย
อืม
ส่วนลิงก็จักไปทางใด
อยู่ผู้เดียวนำมนเนาะแบบนี้แหล้วเนาะเนาะเออดีใจมือยังให้ก็ให้หา โซสิยืนเก่งไงโมเฮ็ดแบบนี้นะแต่ระวังแต่ว่าอันนั้นแหละ มีแนวจับนี่ยืนง่ายได้พี่น้องไอ้เด็กน้อยนะ ยืนได้เลย น้องมน นี่ก็มาพี่น้องเจอเพิ่นต้มสาลีก็ ยังบ่ทันสุกซ้ำเนาะลมพัดก้นหม้อหลาย มันลมมื้อนี้ อยู่ทางเฮือนเพิ่นคือลมเย็นแท้เนาะทางเฮือนออตี้นี่ป้าพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนแท้ร้อนว่า เนาะมนเนาะอากาศเย็นใครแหน่ได้เนาะเดี๋ยวแม่พาไปเลาะหมู่บ้านเพิ่นซิมไปขายสาลีเนาะ หัวก็ร้อนและหัวน้อยๆนี่ <laughs> นี่เพิ่นเห็นอ้ายเพิ่นหยอกกับอ้าย พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มา แล้วน้องอาตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถาสลีเอโม <laughs> โพดพี่น้องเอ้ยสิซื้อสลีในเอื้อยเพิ่นอยู่หากว่ายังบ่ทันอันนั้น ก็เผื่อสิอันสุกเนาะ ลมพัดวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ โดย พี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะเอ้าสบายดีเด้อโมเด้อ
สบายดี
โดย ว่าหายไปเลยอย่าหายเลย มน มนเอ้ยมนสบายดีเด้อเป็นหยัง เป็นหยัง <laughs> จุ๊บจุ๊บมาเงียบเงียบ เป็นหยัง อยากลงบ่บ่ลงก็ย่านั่งอยู่นั่นแหละ โดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตีต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่รับชมน้องลาตีตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี